คุณผู้ชมค่ะของแต่ละอย่างที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นของมีความหมายแล้วก็เกี่ยวกับความรักทั้งนั้นนะคะเริ่มจากช็อกโกแลตนะคะแล้วก็สติกเกอร์เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะจันช้าง
ทำไมอ่ะ
ลายมากเลย
ไม่ใช่แต่ตำราฮวงจุ้ยมันเกี่ยวอะไรกับสติกเกอร์เกี่ยวอะไรกับช็อกโกแลต
ไม่อันนี้ไม่มีอยู่ในตำรา
เอาแล้วเล่ามาทำไมจันช้าง
นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่วัยรุ่นเขามอบให้กันในช่วงเทศกาลแบบนี้
ตอนเด็กๆเนี่ยเคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะเขาจะมีแบบว่าผู้หญิงไปแอบชอบใครนะก็จะไปทำขนมช็อกโกแลตไปใส่ใต้โต๊ะให้อะไรอย่างนี้ไง
ช็อกโกแลต
ก็เลยอยากจะรู้ว่าวันวาเลนไทน์เนี่ย ทุกคู่เนี่ยทำอะไรเซอร์ไพรส์บ้างสามี
ที่ผ่านมาเหรอ
ค่ะ
ไม่ค่อยทำบ่อย พวกเราไม่ชอบเซอร์ไพรส์กัน เพราะว่า
เซอร์ไพรส์กว่า
เวลาทำเซอร์ไพรส์แล้วมันจะเซอร์ไพรส์กว่า แล้วก็ไม่เคยจำตะกี้ยังคิดอยู่เลยแล้วก็โดนเตือนอยู่เนี่ย
จริงๆจริงๆพออยู่กันเป็นนานๆพออยู่กันเป็นเหมือนเพื่อนละไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรแล้วแค่นานๆค่อยว่ากันทีก็ได้ ก็จะบอกกันว่าอยากทำอะไรปรึกษากันเลยอยากทำอะไรอยากทำไหมไม่อยากใช่ไหมไม่อยากก็ไม่เป็นไรอยู่บ้านนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าอยากทำไปกินข้าวก็ว่ากันไปกุ้งกิ้งกันหนุ่งหนุ่งหนิงหนิง
แล้วคุณหนิงเซอร์ไพรส์ไหม
มี plan นะ
ปกติที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมา
นี่ไงกำลังคิดใหญ่
นี่กำลังคิดอยู่
คิดเป็นรัชดาลัยเธียเตอร์
วันแห่งความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องของหนุ่มสาวอย่างเดียวนะความรักที่เรามอบให้กับคุณพ่อคุณแม่
แต่เราอ่ะมีของขวัญให้แม่เราทุกวันวาเลนไทน์
นี่เห็นไหมนี่
เนาะ
แล้วคุณเอ๋มีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างคุณป๋อยังไง
พี่ป๋อไม่เคยเซอร์ไพรส์เอ๋เลย
ติดหนวดมาเลย
ปีที่แล้วจำได้เลยว่าไม่เคยได้ดอกไม้สักช่อเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ซื้อให้พี่ป๋อเองเลยเราทำจากดอกบัวเซอร์ไพรส์ไหม
แล้วเขาว่าไงพอเอ๋ไปให้เขาแล้วเขาว่า
เขาก็ตกใจสิว่าผู้หญิงให้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้วันพระเหรออะไรป๋อถาม แล้วคุณตังไง
เหมือนพี่แหม่มจะไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์อะไรกันสักเท่าไหร่จะไปก็นัดกันไปเลยเหมือนพี่แหม่มเลยค่ะดอกไม้ก็นานๆจะมีที
อยากไปไหนอยากทำ
ไปไหนบอกกันเลยอย่างนั้นของอื่นๆที่อาจารย์มาปรับฮวงจุ้ยเสริมความรักเนี่ยช่วยปรับยังไง
นะครับวันนี้ก็มีคำแนะนำกันแล้วกันนะในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยอุปกรณ์ในสิ่งที่เป็นตัวช่วยนะในเรื่องของความรักต้องย้ำว่าเป็นตัวช่วยนะ
ตัวช่วย
สุดท้ายแล้วตัวเราก็เป็นตัวจริง
ไม่ใช่ตัวหลักนะ
นะครับตัวช่วยมีหลายอย่างนะครับอันดับแรกเลยคืออันนี้นี่หลายคนเคยเห็นนี่นะครับลูกแก้วคริสตัลนะครับหรือว่าไอ้พวกก้อนหินที่เป็นสีชมพูทั้งหลายเนี่ย rose quartz ที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับสำคัญก็คือว่าในฮวงจุ้ยเขาบอกว่าอันนี้ถ้าเกิดเราวางไว้ถูกที่ถูกตำแหน่ง มันอาจจะไม่ได้ใสแบบนี้ก็ได้นะมันจะมีแบบที่เป็นเจรไนเป็นคริสตัลเหลี่ยมๆนะครับแบบนั้นก็ได้อันนี้จะเหมาะสำหรับทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของห้องนอน
ไว้เพื่ออะไรอะคะ
มันคือทิศนี้มันเป็นทิศแห่งความรักความสัมพันธ์ นะครับการที่มีพวก แก้วหรือว่าคริสตัลแบบนี้มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เกิดพลังงานที่ดี
ตะวันตกเฉียงใต้
รูปคู่ล่ะรูปคู่ล่ะ
รูปคู่ก็ได้นะครับของที่เป็นคู่ถ่ายรูปคู่นะครับหรือว่าอย่างจีนเนี่ยเขาก็จะมีพวกเป็ดคู่หงคู่เห็นไหม นั่นนะเพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่แบบอย่างหงส์เนี่ยคือถ้าตัวหนึ่งตายไปแล้วอีกตัวหนึ่งจะไม่มีคู่ใหม่เลย
หงส์เหรอ
ใช่ใช่นะครับ
แม่เอามาวางไว้ให้
ไปดูว่า
ที่หรือเปล่า
ก็ลองไปดูว่า
เพิ่งรู้นะว่าหงส์เนี่ยถ้ามันเป็นคู่กันใช่ไหมถ้าอีกตัวหนึ่งตาย
ใช่อีกตัวหนึ่งก็จะไม่มีคู่ใหม่เลย
จะไม่มีเกิดเป็นหงส์
ช่อดอกไม้ล่ะคะช่อดอกไม้
นะครับ
เอาวางทิศไหนดี
ดอกไม้เนี่ยก็มีคำแนะนำหลายแบบนะครับก็คือว่าเอาแบบที่คนโสดก่อนละกันนะย้ำไปแล้วว่าใครที่ยังเป็นโสดอยู่เนี่ยในปีนี้นะครับต้องย้ำว่าในปีนี้เนี่ยทิศที่ถือว่าเป็นทิศมงคลในเรื่องของความรักเนี่ยก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
นะครับอันนี้สำหรับดอกไม้นะฮะนะครับดอกไม้ที่เราวางอยู่ด้านหน้านะฮะที่วางอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นดอกไม้กระถางที่แขวนเนี่ย นะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นดอกนี้นะฮะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้นี่เป็นตัวอย่างนะครับเราก็ควรจะนำไปปลูกไปวางนะครับไปประดับตกแต่งบริเวณรอบตัวบ้านเรานะครับแต่ว่าเน้นเฉพาะทิศ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับบริเวณภายนอกนะครับก็จะช่วยเสริมความรักสำหรับคนโสดที่ต้องเป็นข้างนอกเพราะว่ามันจะเป็นโอกาสของความรักที่มาจากข้างนอก นะครับแต่ถ้า
คนที่มีคู่แล้ว
คนที่มีคู่แล้วนะครับจะทำให้ความรักเนี่ยมีความสามัคคีนะครับมีบรรยากาศที่ดีอันนี้เป็นเรื่องของความรักภายในบ้านเราเราควรจะเอาดอกไม้เหมือนกันนะฮะไม้ดอกเหมือนกันเนี่ยไปวางไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแต่ว่าอยู่ในตัวบ้านของเรา
อาจารย์ช้างค่ะแล้วมันต้องเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สดไหมหรือเป็นดอกไม้พลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
ควรจะเป็นดอกไม้สดมากกว่าควรจะเป็นดอกไม้สดควรจะเป็นดอกไม้จริงนะครับ
อยู่ก็ลืมตะวันตกเฉียงเหนือ
ตกเฉียงเหนือสำหรับดอกไม้
ก็สมมุติว่าบ้านไหนนะเห็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีดอกไม้อยู่หน้าบ้านนั่นแปลว่าบ้านนั้นโสดจีบได้ถูกไหม
ก็ถูกต้องถูกต้องนะครับ
แต่บ้านฉันวางไว้ในบ้านแสดงว่าพวกเราทุกคนฉันไม่โสดแล้วนะจ๊ะใครอย่ามายุ่งกับสามี
ในบ้านไม่มีใครเห็นหรอกค่ะใครจะไปเข้าบ้านคุณได้
หนูจะติดป้ายไว้หน้าบ้านว่าบ้านนี้วางดอกไม้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ไม่ต้องติดเขาก็รู้
นะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสามารถเริ่มต้นได้นะครับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบฮวงจุ้ยก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับฝ่ายนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณห้องครัวนะ
ทำไมคะ
อันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วตรุษจีนปีใหม่ที่การทำความสะอาดห้องครัวเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดโชคแล้วเนี่ยนะครับบ้านที่อยู่แล้วครัวแบบแตกร้าวอะไรแบบนี้ไม่ได้นะต้องซ่อมแซม
ให้ซ่อมก่อนตรุษจีนด้วยใช่ไหม
ก่อนตรุษจีนแล้วก็พวกพื้นที่บริเวณเตาเนี่ยจะทรุดร้าวเตาแบบไม่ได้ใช้งานเนี่ยอันนี้ไม่ได้
ตอนนี้มีความรักดีแล้วอยากรวยแล้วอ่ะ
ใครที่อยากรวย นะครับช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะฮะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ชื่ออะไรนะเอ๋
ชัย
สิงเอียะ
ดูปากคุณเอ๋ชัดๆนะฮะ
ชัยสิงเอียะ
ปากกากระดาษเตรียมไว้เลยเพื่อการจดโดยเฉพาะนะใครอยากรวยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี